เซ็นเซอร์หลัง 6 จุดและกล้องรอบคัน มีระบบรักษาความปลอดภัยให้พร้อมรอบคัน เป็นล้อแม็กของ Lenso สีดำนะครับ ดีไซน์ก้าน Y ขนาด 20 นิ้วนะครับ Protection Jam ให้ด้วยนี่ฮะ ยกตัวอย่างเนาะหนีบไหล่ผมเห็นไหมครับ เขาก็จะเด้งกลับไปเองโลโก้ Ford FORD สีดำ โอเค สวัสดีครับ ผมบอยฟอร์ดพระนครสาขาเกษตร วันนี้ผมจะพามาชม Ford Everest รุ่น Wildtrak เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,922,000 บาท มีแต่งอะไรกันบ้าง เดี๋ยวบอยพามาชมนะครับ นี่เลยสีดำนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์การตกแต่งเนี่ยด้านหน้าได้ทำการใส่กระจังหน้าเป็นทรงของ Ford Raptor V6 นะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Ford FORD สีดำตัวใหญ่ๆนะครับ และมีไฟมินิ LED อีก 3 จุด ในส่วนของฝากระโปรงตรงนี้มีอะคริลิกเขียนว่า Wildtrak นะครับ เดิมๆมาจากโรงงานเลยติดตั้งให้เท่ๆ สวยๆ แบบนี้ เราลงมาต่อในส่วนข้างล่างนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งเป็นชุดแต่งของทรง Victor เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับสกรีนเขียนว่า Victor แบบนี้ให้เลย ตรงนี้เราสามารถเลือกสีชุดแต่งได้นะครับ ว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าจะเป็นสีเทาแบบนี้ และในส่วนรุ่นนี้มีเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังให้พร้อม เซ็นเซอร์หน้า 6 จุด เซ็นเซอร์หลัง 6 จุด และกล้องรอบคัน มีระบบรักษาความปลอดภัยให้พร้อมรอบคันเลย โอเคครับ มาดูในส่วนด้านข้างกันต่อ คันนี้ติดตั้งคิ้วซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นในส่วนของชุดแต่ง Victor จากด้านหน้ายาวมาถึงในส่วนคิ้วซุ้มล้อตรงนี้เลย และยางนะครับ เราได้ทำการติดตั้งยาง Toyo Tires Open Country ตรงนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 275/55 R20 นะครับ เป็นยาง RT เป็น Rough Terrain นะครับ ดอกยางของเขาก็จะหนาๆ ใหญ่ๆหน่อย ตรงนี้ถ้าเกิดแต่งแนวไม่ได้โหลดนะครับ ผมแนะนำว่ายาง RT เนี่ยดอกก็สวย และการใช้งานเนี่ยก็สามารถขับบนถนนดำก็ได้ หรือว่าพื้นถนนแดงก็ได้ สามารถเลือกขับได้ all in one เลยนะครับสำหรับยางตัวนี้ และในส่วนล้อแม็กตรงนี้นะครับ เป็นล้อแม็กของ Lenso สีดำนะครับ ดีไซน์ก้าน Y ขนาด 20 นิ้วนะครับ ใครชอบดีไซน์สวยๆ ลายตัดๆแบบนี้นะครับ บอยแนะนำว่าของ Lenso ก็สวยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่อยากจะแนะนำนะครับ โอเคสำหรับด้านข้างกันต่อ ตรงนี้ก็ติดตั้งคิ้วกันสาดให้พร้อม ฟิล์มเลือกความเข้มได้ 40 60 80%ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าดำประมาณนี้เนี่ยติด 60%นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีบันไดข้างนะสามารถใช้งานได้จริง เป็นรุ่นเดิมๆของ Wildtrak มีติดตั้งให้พร้อมนะครับ โอเคเรามาต่อกันด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็รุ่นท็อปสุดเนาะ มีระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะ เดี๋ยวบอยขออนุญาตสาธิตให้ดู นี่ครับ สามารถคลิกเซ็นเซอร์ก็ได้ เปิดผ่านกุญแจก็ได้ หรือกดปุ่มก็ได้ นี่ครับ แล้วก็รถฟอร์ดของเราครับ เป็นรุ่นเดียวเนาะที่มีระบบนี่ครับเป็นเปิดหลังไฟฟ้าเนาะ เบาะนั่งแถวที่ 3 นะครับ เปิดไฟฟ้าให้ทั้ง 2 ชิ้นเลย ตรงนี้ก็ใส่ใจรายละเอียดการใช้งานนะครับ สามารถเปิดได้ปิดได้เป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย นี่ครับแล้วก็ในส่วนของการพับฝาท้ายไฟฟ้าตรงนี้ก็มี protection jam ให้ด้วยนี่ฮะ ยกตัวอย่างเนาะหนีบไหล่ผมเห็นไหมครับเขาก็จะเด้งกลับไปเองเรียกได้ว่าเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยทาง Ford ค่อนข้างใส่ใจในส่วนเรื่องนี้ โอเคเรามาดูในส่วนอุปกรณ์การตกแต่งชิ้นสุดท้ายกันต่อนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นชุดแต่งของทรง Victor เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับดีไซน์ท่อแปดเหลี่ยมตรงนี้มีให้2ฝั่งเป็นท่อแต่งสวยๆแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก6จุดเช่นเดียวกันนะครับ โอเคหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรถ Ford แต่งสวยๆนะครับเป็นรุ่นท็อปสุด Wildtrak แบบนี้นะครับสามารถติดต่อบอยได้ที่เบอร์ 080-544-6004 บอยฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรยินดีให้บริการนะครับมาพร้อมกับทีมงานบริการให้ถึงที่ทั่วไทยบริการส่งฟรีนะครับสำหรับวันนี้วันต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับ